แนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ โรงเรียนน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ มุ่งสู่การปฏิบัติ โดยมีรูปแบบการบริหารจัดการศึกษา ด้วยระบบคุณภาพ ยึดหลักธรรมาภิบาล สืบสานงานพระราชดำริ ตามวิสัยทัศน์ วิชาการก้าวหน้า เทคโนโลยีสร้างสรรค์ มุ่งมั่นพัฒนาองค์กร สอนศาสตร์พระราชา พัฒนาร่วมกับชุมชน สู่มาตรฐานสากลอย่างยั่งยืนด้วยการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ลงสู่การปฏิบัติรับผิดชอบร่วมกัน ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย เกิดผลลัพธ์ที่มีคุณภาพ เกิดแนวการปฏิบัติที่เป็นเลิศ มีผลงานก้าวหน้าอย่างยั่งยืน เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม คิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ คิดสร้างสรรค์ในรายวิชา ตามหลักสูตรสถานศึกษา ส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครอบคลุมทักษะ สาม อาร์ แปด ซี เพื่อเป็นการเตรียมทักษะที่จำเป็นให้กับนักเรียนตามรูปแบบ อาร์ บี พี Model มุ่งสู่ความเป็นเลิศ ลักษณะสำคัญของแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศ โรงเรียนรมบุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกได้นำแนวการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้วยรูปแบบ อาร์ บี พี Model มุ่งสู่ความเป็นเลิศ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามกระบวนการพัฒนาคุณภาพ วงจร พี ดี ซี เอ ผ่านการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การฝึกปฏิบัติ โดยนำกระบวนการกลวิธีการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สู่การบริหารจัดการชั้นเรียน ฝ่ายบริหาร สนับสนุนความพร้อมด้านวัสดุ อุปกรณ์ และงบประมาณในการดำเนินโครงการ กำกับ นิเทศ ติดตามผลการจัดกิจกรรม โครงการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน รูปแบบ อาร์ บี พี Model มุ่งสู่ความเป็นเลิศ มีองค์ประกอบสำคัญ สาม ประการ ดังนี้ หนึ่ง อาร์ สาม อาร์ Reading Writing Arithmetic การอ่านออก เขียนได้ และคิดเลขเป็น นักเรียนโรงเรียนรมบุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกร้อยละหนึ่งร้อย สามารถอ่านออก เขียนได้ และคิดเลขเป็น สอง บี Best Practice วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ครูและบุคลากรทุกคนมีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศที่พัฒนากระบวนการเรียนการสอน การจัดการศึกษา พัฒนาผู้เรียน ฝ่ายบริหาร ส่งเสริมให้ครู พัฒนาความเชี่ยวชาญขึ้น เกิดความมั่นคง และก้าวหน้าทางวิชาชีพ และนำความรู้พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครอบคลุมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เกิดทักษะ แปด ซี แก่ผู้เรียนประกอบด้วย หนึ่ง Critical Thinking and Problem Solving ทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณ และทักษะในการแก้ปัญหา สอง Creativity and Innovation ทักษะด้านการสร้างสรรค์และนวัตกรรม สาม Cross Cultural Understanding ทักษะด้านความเข้าใจต่างวัฒนธรรม ต่างกระบวนทัศน์ สี่ Collaboration Teamwork and Leadership ทักษะด้านความร่วมมือ การทำงานเป็นทีม และภาวะผู้นำ ห้า Communication Information and Media Literacy ทักษะด้านการสื่อสาร สารสนเทศ และการเรียนรู้เท่าทันสื่อ หก Computing and ไอ ซี ที Literacy ทักษะด้านคอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เจ็ด Career and Learning Skill ทักษะอาชีพและทักษะการเรียนรู้ แปด Compassion ความมีเมตตา กรุณา มีวินัย คุณธรรม จริยธรรม สาม P Progress ความก้าวหน้า เกิดการพัฒนาโรงเรียนแบบมีส่วนร่วม มีความรู้สึกเป็นเจ้าของโรงเรียนร่วมกัน ซึ่งเป็นพลังในการขับเคลื่อน สู่ความเป็นเลิศ ตามกระบวนการพัฒนาคุณภาพ พี ดี ซี เอ ดังนี้ หนึ่ง ขั้นวางแผน ประชุมวางแผนร่วมกันทุกภาคส่วน เพื่อวางแผนพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยเน้นการมีส่วนร่วมและลงมือปฏิบัติ สอง ขั้นดำเนินการ ดำเนินงาน แนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้วยรูปแบบ อาร์ บี พี Model มุ่งสู่ความเป็นเลิศ เพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีกิจกรรมดำเนินงานที่สำคัญ ดังนี้ ดำเนินการจัดเตรียมวัสดุฝึกโครงการ กิจกรรม การจัดการเรียนรู้ให้เพียงพอต่อนักเรียนทุกระดับชั้น จัดกลุ่มนักเรียนตามกลุ่มความสนใจ และกำหนดปฏิทิน การจัดโครงการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ครูจัดการเรียนรู้โดยใช้สื่อ และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เน้นการบูรณาการกับวิถีชีวิตจริง การใช้บทปฏิบัติการ การทดลองในห้องเรียนมากขึ้น มีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง มีการนิเทศผลการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอ เน้นการสร้างเครือข่าย บ้าน วัด โรงเรียน และเครือข่ายสถานศึกษา สาม ขั้นดำเนินโครงการและกิจกรรม ดำเนินโครงการและกิจกรรมอย่างหลากหลาย ตามวันเวลาที่กำหนดตลอดปีการศึกษา เช่น โครงการห้องเรียนภาษาจีน ห้องเรียนพิเศษด้านภาษาอังกฤษ การพัฒนาทักษะความสามารถด้านดนตรีและนาฏศิลป์ กิจกรรมเสริมทักษะอาชีพกับสวนเกษตรรมบุรี โครงการสภานักเรียน และโครงการลูกรมบุรีทำดีด้วยหัวใจ จัดกิจกรรมด้วยวิธีการที่เหมาะสม นำเสนอผลงานนักเรียน ประกวด แข่งขัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างหลากหลาย เกิดผลงานที่ภาคภูมิใจ สี่ ขั้นประเมินผล หลังจากเสร็จสิ้นโครงการให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ประเมินความพึงพอใจต่อการดำเนินโครงการที่สอดคล้องกับสมรรถนะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สรุปและประเมินผลหลังเสร็จสิ้นโครงการหรือกิจกรรม ผลงานรางวัลที่ภาคภูมิใจจากการดำเนินการส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนเกิดวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ที่ส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และผลงานที่ภาคภูมิใจอย่างแพร่หลาย เช่น รางวัลระดับเหรียญทอง ประเภทนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ม สี่ ถึง หก โครงการประกวดแข่งขันทักษะด้านนาฏศิลป์ระดับชาติครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชิงถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และถ้วยรางวัลระดับกระทรวง ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ จังหวัดปทุมธานีรางวัลเหรียญทอง โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทย ทำดีถวายในหลวง ปีที่ สิบแปด ลูกรมบุรี ทำดีด้วยหัวใจ ระดับประเทศ รางวัลเหรียญทองลำดับที่ สาม Best Practice ประเภทนักเรียน ในงานนำเสนอผลงานทางวิชาการ สืบสานพระบรมราโชบาย และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ วัฒนธรรม กลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติรัชมังคลาภิเษก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลเหรียญทอง รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมแข่งขันพูดภาษาจีน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มหกรรมวิชาการ ห้องเรียนพิเศษ ด้านภาษาอังกฤษระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขัน Storytelling ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลเหรียญทอง การแข่งขัน Mathematics Project Work ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จากแนวทางการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ของโรงเรียนที่มุ่งพัฒนาสนับสนุน ครู บุคลากร และผู้เรียนทุกคนอย่างต่อเนื่อง ด้วยการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ลงสู่การปฏิบัติรับผิดชอบร่วมกัน เกิดผลลัพธ์ที่มีคุณภาพ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความเป็นเลิศ มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครอบคลุมทักษะ สาม อาร์ แปด ซี เกิดเป็นองค์กรคุณภาพ สร้างคนดี มีความสุข และเป็นกำลังสำคัญของชาติสืบไป